คลิปนี้จะเป็นการรวบรวมวิธีต่างๆ ที่ใช้ในการ hack รหัส Roblox นะครับ ที่ทุกคนอาจจะเจอหรือประสบอยู่นะครับ ซึ่งเราจะมาอธิบายกันว่าแต่ละวิธีเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร มันทำยังไง และก็จะป้องกันยังไงครับ ซึ่งการโดน hack รหัสเนี่ยก็จะมี 2 แบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดน root item ในเกม ไม่ก็โดนเอาไปทั้งรหัสเลยนะครับ และบอกเลยว่าวิธีสุดท้ายของคลิปนี้จะเป็นวิธีที่พีคที่สุดครับ บอกเลยว่าคาดไม่ถึงและอันตรายสุดๆครับ เรามาเริ่มดูกันที่วิธีที่1นะครับ ในเรื่องของลิงก์เซิร์ฟวีปลอมและลิงก์โปรไฟล์ปลอมนะครับ ซึ่งคลิปพวกนี้ผมก็เคยทำไปแล้วในคลิปเก่านะครับ เมื่อ 2 ปีที่แล้ว แต่ครั้งนี้จะมาอธิบายแบบลึกมากขึ้น เพราะว่าแฮกเกอร์ก็มีการอัปเกรดให้มันยากมากขึ้นที่เราจะตรวจสอบ มาเริ่มแรกจะเป็นตัวอย่างของเซิร์ฟวีปลอมก่อนนะครับ ซึ่งถ้าคุณอ่านดูดีๆนะครับ บอกเลยว่ามันเหมือนของจริงมากๆ คือเรียกว่า perfect นะครับ คือแบบอันนี้มันคือของจริงชัดๆเลย แต่ว่าผมจะบอกว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ก็คือ Discord สามารถซ่อนลิงก์ได้ หรือการเรียกว่าการเอาลิงก์มาย่อ ซึ่งการย่อลิงก์แบบนี้ถ้าเกิดคุณเอาเมาส์ไปเลื่อนไปวางตรงเนี้ย คุณจะเห็นบรรทัดล่างที่เป็นวงเล็บ อันนั้นคือลิงก์ที่แท้จริงครับ ไอ้ข้างบนเนี่ยมันแค่เหมือนแบบพิมพ์เอาไว้แล้วฝังอีกทีว่ากดเข้าไปเนี่ยในความจริงมันคือลิงก์อะไร ซึ่งพวกนี้ถ้าเกิดคุณเคยสร้างเว็บไซต์เนี่ยคุณจะเข้าใจ ซึ่งสำหรับคนที่ยังไม่เคยกดลิงก์พวกนี้นะครับ ถามว่ากดไปแล้วมันจะเจออะไร มันก็จะเจอหน้าล็อกอินธรรมดาเลยนะครับ ก็คือสิ่งที่คนเข้าใจผิดเนี่ยก็คือแบบกดแล้วจะโดนปั๊บ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันเนี้ยคือมันจะหลอกให้เราล็อกอิน ซึ่งถ้าเกิดเราไปเผลอล็อกอินเนี่ย มันก็เหมือนเราพิมพ์รหัส password ส่งให้แฮกเกอร์เลยนะครับ โดยที่แฮกเกอร์เนี่ยมันก็สามารถเจาะเราได้เลย ไม่ว่าเราจะมี two factor authentication ก็ตามนะครับ หรือแบบ 2 ชั้นอะแต่ว่าแฮกเกอร์เนี่ยก็จะยังมีวิธีการ bypass อยู่นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยต้องลง detail ลึกเลย ฉะนั้นผมขอข้ามไปก่อนเรื่องของ bypass นะครับ มันค่อนข้างจะซับซ้อน ผมก็ยังไม่ได้รู้รายละเอียดโค้ดตรงนี้ลึกขนาดนั้นนะครับ แต่เอาเป็นว่าถ้าพิมพ์รหัส password ไปแล้วเนี่ย 2 ชั้นก็ไม่ช่วยครับ เดี๋ยวผมจะโชว์นะครับว่าเซิร์ฟวีของจริงเป็นยังไง ซึ่งผมจะสอนวิธีการอ่านลิงก์นะครับ นี่ครับเซิร์ฟวีของจริงเนี่ยก็คือด้านบนด้านล่างต้องเหมือนกันนะครับ หรือมีแค่ด้านบนอย่างเดียว แล้วเดี๋ยวเรามาอ่านลิงก์กันนะครับ อย่างแรกเลยคือลิงก์จริงเนี่ยมันต้องขึ้นต้นด้วย HTTPS ครับ ซึ่ง HTTPS เนี่ยมันก็จะมี HTTP ซึ่งมันต่างกันตรงไหน มันต่างกันตรงที่ว่า HTTPS นะครับ จะมีการเข้ารหัสระหว่างการโต้ตอบของ Client และ Server นะครับ ส่วน HTTP เนี่ยก็คือมันจะไม่มีการเข้ารหัส ก็คือถ้าเกิดมี third party มาดักฟังเนี่ย แบบดักว่าเราส่งข้อมูลอะไรไปหากันเนี่ย มันก็จะสามารถดักข้อมูลได้นะครับ ถัดไปนะครับเป็นส่วนของชื่อโดเมน ซึ่งชื่อโดเมนของทาง Roblox นะครับ ก็จะเป็น www.roblox.com นะครับ ซึ่งชื่อโดเมนนะครับ มันเป็นการแบบจดทะเบียน ซึ่ง มันไม่มีใครสามารถใช้ชื่อโดเมนซ้ำกันได้ มันคือที่ตั้งเซิร์ฟเวอร์ ฉะนั้นในความเป็นจริงเนี่ยเราดูแค่ HTTPS เนี่ยกับชื่อโดเมนเนี่ยว่ามันต้องเป็นคำเนี้ยก็คือแทบจะการันตี 99% แล้วว่าของจริง แต่ถ้าจะไปดูต่อก็ลองเอาจากคลิปของผมเนี่ยไปเปรียบเทียบดูว่ามันเหมือนไหม ส่วนตัวเลขรหัสข้างหลังเนี่ยมันก็คือที่อยู่ของแบบเลขเซิร์ฟเวอร์นั้นๆ ซึ่งไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งวิธีการป้องกันทั้งหมดนี้ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวมาตั้งค่า Discord ตามผมนะครับให้มันขึ้นแจ้งเตือนกับที่เราจะกดเข้าลิงก์ใดๆนะครับ เพื่อการเรามือลั่น ทิ้งไว้คำคมสั้นๆนะครับ ไม่กดคือจบ อ่านเป็นคือรู้เรื่องนะครับ ถัดมาจะเป็นวิธีไฮไลท์ของเรานะครับ ที่ผมเพิ่งโดนมาแบบสดๆร้อนๆเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเองนะครับ เป็นวิธีที่เหนือคาดมากๆ แต่ว่าก็มีสิทธิ์โดนได้จริงครับ เพราะผมโดนมาละ แบบว่าผลคิซิเนะหายมังกรหายนะ ซึ่งวิธีนี้จะเข้าใจยากนิดนึง แต่เดี๋ยวผมจะค่อยๆไปนะครับ ซึ่งชื่อวิธีเนี่ยมันก็คือการใช้แบบ Roblox Cookie นะครับ ซึ่งวิธีนี้ผมโดนจากการที่ผมส่งไฟล์โมเดล 3D ตัวละครอวตารให้คนอื่นนะครับ แบบว่าคิดว่าเขาจะเอาไปทำ thumbnail ไง แต่ว่าโดนหลอกสรุปในไฟล์ 3D เนี่ยดันมีเรื่องของคุกกี้อยู่ ซึ่งผมจะอธิบายนะครับว่าคุกกี้เนี่ยมันคืออะไร มันทำงานยังไงนะครับ ซึ่งวิธีการเข้าหน้า background นี้นะครับ ก็แค่คลิกขวาอันล่างสุดเลยนะครับ ซึ่งไปที่แอปพลิเคชันเนี่ย คุณจะเห็นก็คุกกี้เนี่ย อันนี้ก็คือตัวแท้ๆเลยนะครับ คุกกี้เนี่ยมันก็จะมีแบบเรื่องของโค้ดที่จะเป็นเหมือน key ที่จะสามารถลัดเข้าสู่รหัสเราได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องรู้รหัส password ใดๆเลยนะครับ ก็คือทะลุมาเลย เหมือนเราแฝงตัวเข้ามาใช้เดสก์ท็อปของคนคนนั้นเลยนะครับ วิธีนี้ซึ่งสิ่งเราต้องการนะครับก็คือท่อนที่มันเขียนว่า worry อันนี้นะครับ don't share to anyone นะครับ ตรงนี้คือท่อนที่เราต้องการท่อนเดียวเลยนะครับ คือแบบเท่าท่อนเนี้ยมาได้ก็คือจบเลยนะครับ คือได้เลย ซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าสิ่งผมทำเนี่ยห้ามลอกเลียนแบบนะครับ ใช้เพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับ ห้ามทำตามหรือเอาไป hack คนอื่นนะครับ ซึ่งผมจะเซ็นเซอร์บางส่วนเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้แบบเกิดการลอกเลียนแบบ ซึ่งสิ่งผมโดนตอนนั้นนะครับ ก็คือเข้าไปที่ช่องอินเทอร์เน็ตนะแล้วก็กดดาวน์โหลดไฟล์ลงมานะครับ มันจะได้ไฟล์นามสกุลอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่ามันจะเป็นแบบข้อความนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์เลยนะครับว่าไอตัวเนี้ยมันสามารถเอาไปยัดใน Roblox Studio ได้หรอ แต่ว่าเห็นที่เขาแคปภาพมานี่คือเขาเอาโมเดลผมมาวางใน Roblox Studio ได้จากไฟล์ผมส่งไปให้ แต่ประเด็นคือในไฟล์นั้นมันดันมีไอท่อนที่เป็น worry ที่ผมบอกอยู่เนี่ยอยู่ด้วย ซึ่งจะเกิดอะไรขึ้นต่อครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าเขา hack ยังไง เริ่มแรกผมจะทำการเปิด 2 แท็บนับ 2 รหัส ซึ่งผมจะ hack รหัสจากทางขวานับ free for all เนี่ยให้ไปอยู่ทางซ้าย ก็คือผมจะใช้ตัวทางซ้ายเนี่ย hack รหัส free for all มาอยู่ด้วย ดูกันซิว่าจะทำได้ไหม ง่ายๆนะผมก็แค่แบบเปิด background ใช่ไหมตัวพื้นหลังเนี่ยทั้ง2อันนะครับแล้วผมก็ทำการจับลากไปมานิดหน่อยๆนะครับตรงนี้ขอไม่เปิดเผยให้ดู แล้วมาดูผลลัพธ์กันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำเสร็จแล้วนะครับมาเดี๋ยวง่ายๆนะครับก็แค่รีเซ็ตหน้าจอนะครับ นี่ ตอนนี้คุณเห็นอะไรไหมครับ ตอนนี้ Account ทางซ้ายผมกลายเป็น Free for All แล้วซึ่ง สามารถทำอะไรได้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งค่าไปเปลี่ยนรหัสเข้าเกมทำอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเข้าเกมเนี่ยถ้าเกิด รหัสหลักจริงๆเนี่ย ดูหน้าจอโปรไฟล์อยู่ก็จะเห็นนะครับว่าตัวเองเข้าเกมอยู่อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเนี่ยมันเปลี่ยนรหัสได้หมดเลยนะครับถ้าไม่ตั้ง2ชั้นหรือตั้งพินอะไรพวกเนี้ยก็คือโดนเอาไปทั้งรหัสแน่ๆ แต่ถึงตั้งแล้วแล้วเราไม่รู้ตัวเนี่ย เราก็อาจจะโดน loot item ในเกมหมดตัวได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองเข้าเกมให้ดูเลยนะครับว่ามันเข้าได้จริง นี่เราจะลองเข้าดูนะครับ เรียบร้อยเด้งมาแล้ว bloxfruits เราจะเข้ามาสู่ในรหัสของ Free for All นะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าของรหัสเนี่ย เล่นเข้ามาในเกมเนี่ย เราก็จะเด้งเหมือนกันนะครับเด้งเหมือนแบบปกติเลยที่แบบ เราเล่นอยู่แล้วมีคนเข้าซ้อนเกมก็จะเด้งนะครับแล้วคราวนี้เรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหานะครับสมมุติว่าแบบเรารู้แล้วแบบเราโดนล็อกซ้อน มีคนเล่นอยู่ในรหัสเราเราทำยังไงดี ง่ายๆเลยนะครับวิธีนี้โดนแก้ทางโคตรจะง่ายนะครับเราก็แค่กดปุ่ม log out เองนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลอง log out ให้ดูพอเรากดปุ่ม log out นะครับดูจอทางซ้าย log out ปุ๊บ จอทางซ้ายมันก็จะเด้งทันทีเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ ตัวของคุกกี้นะครับจะเปลี่ยนทุกๆครั้งที่มีการ log in log out นะครับมันเปลี่ยนทุกครั้งเลยฉะนั้น เราก็มีโอกาสรอดแล้วนะครับถ้าเกิดเรารู้ตัวทัน แล้วก็มาทดลองกันว่าถ้าเกิดว่าเราล็อกอินใหม่แล้วเนี่ย เราจะสามารถใช้ตัวแบบคุกกี้อันเดิมเนี่ยล็อกอินอีกรอบได้ไหม ซึ่งผลผมก็ทดลองแล้วนะครับก็คือไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมที่จะ ลองเข้าเกมด้วยนะครับคนที่เล่นอยู่ก็จะได้เด้งด้วย คราวนี้รหัสก็จะปลอดภัยแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จำเป็นนะครับเรื่องของการใส่พิน แล้วก็การใส่แบบ เบอร์โทรศัพท์ใส่อีเมล two factor authentication นะครับก็ยังสำคัญนะครับ ในส่วนของกรณีนี้นี่จะเป็นทั้งหมดแล้วนะครับที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้ซึ่ง ในความเป็นจริงเนี่ยก็ยังมีวิธีอื่นอีกนะครับที่แบบ คนส่วนมากไม่รู้นะครับมีแค่คนกลุ่มน้อยที่ทำได้ด้วยแบบพวก generate รหัสอะไรพวกนี้นะครับซึ่ง ผมก็ยังไม่เก็ตเลยว่าทำได้ยังไงแต่ว่าได้ยินอยู่มันมีนะครับแต่ว่า คนที่จะมีเนี่ยน้อยโคตรๆแต่เป็นวิธีที่อันตรายมากๆ แต่ก็คงไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าทุกคนเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อบอกเพื่อนด้วยนะครับ จะได้ปลอดภัยกับรหัส Roblox นะครับ คลิปนี้ก็จะมาแบบอธิบายแบบลึกๆสาย IT หน่อยนะครับ เพราะว่าผมเห็นหลายๆช่องเนี่ยก็จะอธิบายไม่ค่อยลงลึกด้านเทคนิคเท่าไหร่นะครับวันนี้ผมเลยจะมาอธิบายแบบละเอียดละเอียดชัดๆเลยนะครับ ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าไปแล้ว สวัสดีครับ